สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็กลับมาเจอกับพี่นานะในรอบเยอะมากเลยที่ไม่ได้คุยกันเนาะ ก็วันนี้ วันนี้พี่นาก็ไม่มีอะไรมาพูดเยอะๆมากมาย โอเค เอาใหม่เอาใหม่ วันนี้พี่นาก็ไม่มีอะไรมาพูดมากมายเนาะ ก็คืออยากจะมารีวิวว่าทำไมพี่นาถึงมีผมสวย แล้วก็มีคนถามว่าเพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยก็ถามเนาะ ตอนนี้โอ้ยทำไมเธอดูผมสวยแล้วดูสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ผิวพรรณก็ดูดีขึ้นนะ แบบไม่ดำแล้วก็มีขาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพื่อนๆที่เมืองไทยเขาก็ทักมาแล้วก็แบบดูสวยดูดีขึ้นนะอะไรเงี้ยอืมมันก็สวยธรรมดาแล้วเพราะเราแต่งหน้าเนาะนี่พี่นาก็ไม่พี่นาก็แต่งหน้าเขียนคิ้วปัดมาคาร่านิดๆไม่ได้ใส่ขนตรงขนตาหรอกแล้วก็ทาปากนิดๆเนาะ แต่ปากพี่นาก็ไปเป็นแบบ เป็นมุม เป็นคนที่มีมุมปากอะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มานั่งถ่ายทำที่ในห้องลูกสาวดูดิ หนุ่มๆเพียบเลย ลูกสาวชอบมากเลย หนุ่มๆเพียบ ไม่ติดลิขสิทธิ์หรอกเนาะ ก็ ทำไมพี่นาถึงแบบดูแลสุขภาพแล้วก็ช่วงนี้ดูแลสุขภาพแล้วก็มีผมสวย อันนี้พี่นาผมอะปีที่แล้วตัด ตัดสั้นๆนะเพื่อนๆจำได้ไหมที่พี่นามีผมสั้นเนาะ เนี่ยเดือนพฤษภานี่ก็ครบปีหนึ่งเนาะผม แล้วทีนี้พี่นาจะมาบอกว่าเออ ทำทำยังไงถึงแบบ ผมสวยอะไรเงี้ย ก็พี่นาก็มีตัวช่วยเนาะพี่นาจะใช้ตัวนี้เลยค่ะ เป็น ยา สำหรับ hair skin and nail เนาะ เล็บก็สวยนะเพื่อนๆดูเล็บพี่นาสิ เล็บพี่นาสวยนะ เป็นคนที่เล็บสวย อืม แต่นี้มือไม่สวยหรอกเพราะว่าเราเป็นเด็กบ้านนอก เคยลำบากช่วยงานพ่อแม่ดำไร่ดำนา ทำนามาตลอดเกี่ยวหญ้าให้วัวให้ควายอะไรเงี้ย อืม แล้วพี่นาก็ใช้ตัวนี้แหละ ดูแลสุขภาพแล้วก็ดูแลเส้นผมผิวหนังเนาะ แล้วก็มีตัวนี้ มันจะเป็นน้ำมันตับปลาเป็นของโอเมก้าสามเนาะ นั่นแหละ มันจะเป็น from fish and fish oil อะแต่ใช้ดีมากๆ พี่นาก็กินทุกคืนน่ะ เนาะ ครบอาทิตย์หนึ่งพี่นาจะหยุดกินแล้วก็อาทิตย์ถัดไปอ่ะ เดือนหนึ่งจะกินประมาณอาทิตย์เว้นอาทิตย์อ่ะ อืม ใช้ดีมาก แล้วมีคนถามเนาะว่าทำไมพี่นาอายุเท่าไหร่ทำไมแบบดูดีสุขภาพรูปร่างก็ดีไม่เห็นอ้วนอะไรเงี้ยพี่นาก็อายุสี่สิบสี่ปีนะคะ เอ่อเดือนพฤษภานี้ก็ครบสี่สิบห้าวันเกิด เนาะก็ครบรอบวันเกิดอายุสี่สิบห้าปีอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ย <laughs> ก็ ถามว่าทำไม ทำไมยังดูดีรูปร่างดีดูไม่แก่เลยอะไรเงี้ยเพื่อนๆที่เมืองไทยเขาก็ทักมาเนาะว่าทำไมแบบดูแลสุขภาพดูแลรูปร่างยังไงไม่ไม่แก่ไม่อ้วนอะไรเงี้ย มันมันก็บอกไม่ถูกเนาะเพื่อนๆว่าทำไมเราไม่อ้วนเพราะเราเป็นคนตัวเล็กมาตั้งแต่แบบ ตั้งแต่วัยรุ่นน่ะ กินยังไงก็ไม่อ้วนค่ะเพื่อนๆเคยมีอ้วนครั้งหนึ่งที่ตอนทำงานอยู่ที่เมืองไทยที่กรุงเทพสมัยเป็นวัยรุ่นน่ะตอนนั้นอ้วนอ้วนจริงๆจนโดนเพื่อน ทำงานเป็น พี ซี เนาะเดินผ่านเพื่อนๆแต่แต่ละแผนก เดินผ่านเพื่อนๆแต่ละแผนกแล้วโดนผู้ชายทักแล้วก็แบบผู้ชายมาล้อเราอะมามาแบบ มาแย่เราแบบทำให้เราแบบไม่ชอบอะตั้งแต่นั้นมาเราเริ่มปรับดูแลตัวเองมา
ตลอดจะให้ไม่ให้ตัวเองมีรูปร่างอ้วนอะไรเงี้ย จะดูแลรูปร่างเราตลอดนั่นแหละ ก็ นั่นแหละ ก็เพื่อนๆเราก็ต้องดูแลตัวเองอะเนาะเพราะว่าเราอายุเยอะแล้วเราก็มีครอบครัว แบบเราก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยทำงานไปด้วยยิ่งทำงานหนักมันก็ทำให้เราแบบกินข้าวไม่อร่อยอะเนาะบางทีก็กินอร่อยบางทีก็กินไม่อร่อยกับข้าวมีเยอะแยะแต่มันกินบางทีมันก็ไม่อร่อยอะค่ะเพื่อนๆ นะ
นั่นแหละก็ลองไปหาซื้อกินนะคะเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าที่เมืองไทยมีหรือเปล่าแต่ที่คนที่อยู่ต่างประเทศตัวนี้ตัวช่วยได้นะคิดดูว่าผมพี่นาเพิ่งตัดไปอ่ะ ไม่ใช่นี่นะเพื่อนๆแบบ เราเรานั่นน่ะแล้วผมแล้วหงอกก็ไม่ค่อยมีนะพี่นาอายุสี่สิบสี่ไม่ค่อยมีหงอกนะมีก็มีเป็น เป็นเป็นแบบ เป็นตอขึ้นมาไม่กี่ตอมีแต่ข้างหน้าข้างอื่นไม่มีมีแต่
เนาะนั่นแหละก็แบบ ชีวิตคนเราเนาะถ้าเราดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ดูแลร่างกายของตัวเองไม่ว่าคุณจะอ้วนหรือจะผอมมันถ้าเราสุขภาพดีมันก็ จะแบบทำให้ร่างกายเราแข็งแรงเราก็จะได้ต่อสู้กับโรคภัยได้เนาะพี่นาอยู่อเมริกานี่เสี่ยงกับโรคภัยมากเลยนะทุกคนยิ่งโควิดระบาดอย่างเงี้ยนะที่อเมริกานะเราอะอยู่กับร้านอาหารเลยนะเพื่อนๆแต่เราก็ป้องกันตัวเองดีอะค่ะเนาะแล้วก็ดูแลสุขภาพเรา ก็ ถือว่ายอมรับว่าตัวเองอะดูแลรูปร่างดีลูกสาวก็ยังบอกว่าแม่ไม่เห็นอ้วนเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูทำไมบางทีนางต้องควบคุมน้ำหนักอะนางต้องเอาอันเนี้ย รถวิ่ง มาให้ นางวิ่ง ให้ดูรูปร่างพี่นา อันนี้เนาะห้องนอนลูกสาวนะคะ จะเป็นเรียบๆ เดี๋ยวรีวิวห้องลูกสาวไปด้วยเลยวันนี้ ทางนี้นะคะเพื่อนๆ จะเป็นโทรทัศน์เขา แล้วก็จะมีรูปยาย แล้วก็มีหมูเป็นกระปุกออมสิน แล้วก็มีเครื่องสำอาง มีโลชั่น มีครีม มีวิก มีกระเป๋า มีเอกสาร รองทงรองเท้า กระเป๋านาง กระเป๋าแม่ซื้อให้ ของแม่ซื้อให้ นางซื้อ แล้วตรงหน้าต่างว่ามีอะไรนะเพื่อนๆดู จะมีต้นไม้ ซื้อ ซื้อนานแล้วนะต้นไม้อันเนี้ย เดี๋ยวนะพี่นา ไม่ตายนางดูแลดีมากเลย สามกระถางเล็ก อืม แล้วก็จะมีพวกรองทงรองเท้ากล้อง กล้องโพลารอยด์ แล้วก็จะมีกล้องของถ่ายรูปของพี่นาแฟนซื้อให้แต่พี่ให้ลูกใช้ แล้วก็มีรองทงรองเท้าของนาง นางจัดเอง นางดูแลห้องเอง เนาะ แล้วก็จะมีหนุ่มๆ เพียบ บี ที เอส กับลิซ่าแบ็คพิง นางบ่นว่าทำไมมันไม่มีไอ้โปสเตอร์ของลิซ่าแบ็คพิงไอ้เป็นโปสเตอร์ใหญ่ๆ นางอยากได้อะ ถ้าอยู่เมืองไทยสงสัยเต็มห้องเลยเพื่อนๆเอ้ย เนาะ เด็กวัยรุ่นมันก็อย่างนี้แหละมันชอบเนาะ ดูนางไปซื้อเสื้อทหารที่โรงเรียนมา นางชอบ เอาไว้ใส่เวลาช่วงหน้าหนาวนางจะใส่คลุมแล้วก็นั่งเล่นคอมอ่ะ อืม นั่นแหละ ความสุขของเด็กเนาะ ต่างประเทศมันก็มีเหงาบ้างอะเพื่อนๆก็เห็นใจลูก อีกไม่นานหรอกเราพอลูกจบ high school พี่นาก็จะกลับไปเมืองไทยเนาะ นั่นแหละ เราเราก็ไม่คือแบบการดูแลรูปร่างของเรานะเพื่อนๆมาต่อที่รูปร่างก่อนเนาะ นั่นแหละ มันจะอยู่ที่ว่าการกินน่ะเพื่อนๆถ้าเราหนึ่งละเรื่องความมัน แล้วก็สองเรื่องอาหารที่หวานหวานเนาะ พยายามหลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงได้คือหลีกเลี่ยง พี่นาจะเป็นคนที่ไม่ชอบกินของจุกจิกเนาะ พวกขนมขนมนี่กินค่ะ แต่แบบจะนานๆกินทีแบบ แล้วก็แบบไม่ไม่ใช่บางคนนะกินแบบ แทบตลอดชั่วโมงอะ ชั่วโมงหนึ่งกินครั้งหนึ่งก็มีบางคน แต่ถ้าใครที่หยุดกินอย่างนั้นได้นี่จะดีมากเลยนะ นั่นแหละ ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะเพื่อนๆ เพราะว่าช่วงนี้ก็โรคภัยก็เยอะ เราต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะ นั่นแหละ พี่นาก็อายุเยอะแล้วอ่ะ แป๊บเผลอแป๊บเดียวอ่ะเพื่อนๆ จากลูกตัวเล็กๆ เคยเลี้ยงลูกมาตัวเล็กๆ ตกมาปีนี้ลูกโตเป็นสาวต้องแหงนหน้าดูเขาแล้วอะ เนาะ เราก็ฝ่าฟันทุกอย่างมาเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาไว้พี่นาจะมีคลิปหน้าจะมาเล่าเรื่องชีวิตของตัวเองว่าเป็นยังไงมา
ยังไงแล้วผกผันยังไงถึงได้แบบ เออ หน้าที่การงานแล้วตั้งแต่ตอนที่เป็นวัยรุ่นแล้วก็ทำยังไงอะไรเงี้ยมีเรื่องราวหลายอย่างในชีวิตพี่นาที่แบบทุกคนจะคาดไม่ถึงเลย ว่าพี่อะฝ่าฟันมาเลี้ยงลูกมาคนเดียว เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว มาคนเดียวว่าจะเป็นยังไงเพื่อนๆก็ลอง รอติดตามเนาะ ก็ไม่มีอะไรจะคุยไง
แล้วก็ไม่มีคลิปอะไรจะทำก็อยากจะเอาชีวิตประสบการณ์ทุกอย่าง แล้วทำยังไงถึงได้ฝรั่ง แล้วฝรั่งเป็นยังไง จนรวย จนรวยไม่สำคัญ แต่มันอยู่ที่ว่าการประคองชีวิตคู่ให้มันดี แล้วอย่าอยู่กันได้นาน แล้วพี่นาอยู่กับแฟนมาได้เท่าไหร่แล้ว เอาไว้คลิปต่อๆไป พี่นาจะมาเล่าให้ฟัง คลิปนี้ก็บายบายเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ